สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องเที่ยวกินให้ฟุตบอลมันพาไปวันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับมาชมบรรยากาศคู่บิ๊กแมตช์เป็นคู่ระหว่างกินเลนพยองเมืองทองยูไนเต็ดเปิดบ้านรับการมาเยือนของสิงห์เจ้าท่าการท่าเรือ เอฟซี นะครับโดยคู่นี้จะแข่งในเวลา สิบเก้านาฬิกาก็เป็นคู่บิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์เลยก็ว่าได้นะครับทุกคนเพราะว่าคู่นี้ แปด ปีแล้วนะครับธันเดอร์โดมสเตเดียมยังไม่เคยเปิดให้แฟนบอลจากสิงห์เจ้าท่าการท่าเรือ เอฟ ซี วันนี้เปิดเป็นครั้งแรกนะครับที่ให้แฟนบอลสิงห์เจ้าท่าการท่าเรือ เอฟ ซี นะครับเข้ามาชมบรรยากาศด้านในสนามธันเดอร์โดมสเตเดียมแปดปีนานมากเลยนะครับทุกคนคู่เมืองทองอย่างเงี้ยนะครับผมถ้าแข่งที่นี่ปุ๊บก็จะไม่ให้แฟนท่าเรือเข้าชมนะครับผมแล้วก็คู่ของการท่าเรือเหมือนกันนะครับผมถ้าไปแข่งที่ท่าเรือเมืองทองก็ไม่ได้เข้าเหมือนกันนะครับวันนี้ก็จะได้ดีชมบรรยากาศของสนามธันเดอร์โดมสเตเดียมนะครับที่จะมีทั้งแฟนท่าเรือแล้วก็แฟนเมืองทอง ก็ตอนนี้ผมก็จอดรถไว้ที่ด้านข้างของสนามธันเดอร์โดมสเตเดียมนะครับเนี่ยครับก็จะมีลานจอดรถจอดแบบว่าข้างๆถนนเลยนะครับผมข้างๆตรงที่จะไปสนามธันเดอร์โดมสเตเดียมนะครับลานจอดรถก็ถือว่าน้อยพอสมควรกันเลยทีเดียวนะครับทุกคนจะจอดได้ก็ต่อเมื่อที่อยู่ตรงข้างๆของสนามธันเดอร์โดมสเตเดียมนะครับเนี่ยนะครับมันก็จะมีรถสวนไปสวนมาอยู่ตรงนี้นะครับผมถือว่าสนามธันเดอร์โดมสเตเดียมลานจอดรถก็แบบว่าไม่ค่อยมีนะครับทุกคนก็จอดตามไหล่ทางนะครับมันก็อันตรายมากเลยนะครับทุกคนอันตรายมากเพราะว่าเดี๋ยวจะมีรถสวนเข้าสวนออกตลอดเวลานะครับ
A few moments later.
เนี่ยนะครับทุกคนตอนนี้แฟนเจ้าท่าการท่าเรือ เอฟ ซี นะครับมาบูมอยู่ตรงด้านข้างของสนามธันเดอร์โดมสเตเดียมนะครับผม ก็นี่นะครับทุกคนเป็นบรรยากาศของด้านข้างสนามธันเดอร์โดมสเตเดียมนะครับในฝั่งของการท่าเรือ เอฟ ซี แฟนท่าเรือมากันเยอะมากเลยนะครับทุกคนวันนี้เห็นบอกว่าบัตรจองเอาไปเรียบร้อยแล้วนะครับในฝั่งทีมเยือนของการท่าเรือ เอฟ ซี นะครับผมขายออนไลน์แล้วก็จองเอาไปแล้วนะครับผมตั้งแต่เปิดช่วงบ่ายสามแล้วนะครับผมวันนี้แฟนท่าเรือน่าจะมาเต็มความจุกันเลยทีเดียวด้านฝั่งทีมเยือนก็จะมีของมาขายสองข้างทางด้วยนะครับวันนี้แฟนท่าเรือมาเยอะพอสมควรกันเลยทีเดียวนี่นะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับไปอีกฝั่งหนึ่งของสนามธันเดอร์โดมสเตเดียมนะครับเป็นฝั่งของเมืองทองยูไนเต็ดเป็นบรรยากาศก่อนเกมจะเริ่มนะครับตอนนี้ก็หกโมงแล้วนะครับผม
A few moments later.
อันนี้เดี๋ยวเรามาดูฝั่งเมืองทองกันบ้างนะครับผู้คนแล้วก็เดี๋ยวมาซื้อตั๋ว เข้าตรงฝั่งเมืองทองก่อนนะครับเดี๋ยวครึ่งหลังผมก็จะไปอยู่ฝั่งทีมเยือนนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นจุดจำหน่ายตั๋วด้านข้างของสนามธันเดอร์โดมสเตเดียมนะครับเดี๋ยวผมจะไปซื้อฝั่งโซน N นะครับเพื่อจะเข้าไปในฝั่งของเมืองทองนะครับผมเอาเอาอันนี้ครับผม เอ็น สอง ครับผมอันนี้อันนี้อยู่ตรงข้างๆทีมเยือนใช่ไหมอ๋อตรงนู้นโอเคโอเค อันนี้ใบหนึ่งครับผมสแกนครับ ครับผมขอบคุณครับนี่นะครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้ตั๋วมาแล้วนะครับเป็นนั่งฝั่งเมืองทองโซน N นะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับไปชมบรรยากาศโดยรอบของสนามธันเดอร์โดมสเตเดียมต่อเลยนะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นช็อปของเมืองทองยูไนเต็ดเนี่ยนะครับช็อปด้านข้างสนามธันเดอร์โดมสเตเดียมนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในครับว่ามีอะไรพอเข้ามาด้านในนะครับโอ้โหแฟนเมืองทองเยอะมากเลยนะครับมาใช้จ่ายซื้อเสื้อของสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดนะครับวันนี้มากันคับคั่งกันเลยทีเดียวมีของมาขายเยอะมากเลยนะครับ เมื่อกี้ก็จะเป็นช็อปของสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดนะครับผมก็มีอยู่สองช็อปนะครับผมช็อปที่อยู่ตรงนี้กับไปตรงด้านนู้นนะครับธันเดอร์โดมสเตเดียมก็จะมีกิจกรรมนะครับผมกิจกรรมกับซุ้มแล้วก็มีอาหารของกินเยอะเลยนะครับผมเนี่ยนะครับ ด้านข้างของสนามธันเดอร์โดมสเตเดียมก็จะมีของขายด้วยนะครับผมมีทั้งลูกชิ้นมีทั้งปลาหมึกนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะรออยู่
ก็ของกินเยอะพอสมควรเลยทีเดียว นี่นะครับก็จะมีกิจกรรมด้านนอกสนามธันเดอร์โดมสเตเดียมด้วยนะครับผมแบบว่ามีกิจกรรมแล้วก็มีของแจก
มาทางนี้ก่อนมาเล่นเกมก่อนเห็นนะมากันสองคนสองเครื่องก็ได้สองสิบนะ
นี่แหละครับทุกคนเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับไปชมบรรยากาศด้านหน้าของสนามธันเดอร์โดมสเตเดียมอีกด้านหนึ่งนะครับผม ก็จะเดินไปทางด้านนู้นนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะเดินไปด้านหน้าอีกฝั่งหนึ่งนะครับผมที่จะมีช็อปของสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดนะครับช็อปที่จะขายก็จะมีทั้งหมดสองด้านนะครับผมก็เดินมาเรื่อยๆนะครับทุกคนวันนี้ก็จะนั่งอยู่ตรงโซน N นะครับโซน N ที่จะอยู่ใกล้ๆกับทีมเยือนก็จะมีจุดขายน้ำอยู่เรื่อยๆนะครับเนี่ยทุกคนมีตู้กดด้วยนะ นี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นฝั่งโซน S นะครับผมโซน F ของสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดนะครับก็วันนี้แฟนเมืองทองก็มาเยอะพอสมควรเลยนะครับผมเยอะมากๆเท่าที่เดินมานะครับเดี๋ยวจะเดินไปแบบว่ารอบๆของสนามธันเดอร์โดมสเตเดียมเลยนะครับผมนี่นะครับโซน S ก็เข้าตรงนี้นะครับเข้าทางด้านนี้นะครับเมื่อครั้งที่แล้วผมก็ไปทำคลิปอยู่โซนนี้นะครับผมอุลตร้าเมืองทองก็จะอยู่ตรงโซน S นะครับอันนี้ก็เดี๋ยวจะมีจุดขายตั๋วอีกจุดหนึ่งนะครับผมเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นจุดขายตั๋วอีกหนึ่งจุดนะครับจุดขายตั๋วตรงด้านหน้าสนามธันเดอร์โดมสเตเดียมนะครับผมนี่ครับตรงนี้ก็จะเป็นด้านหน้าทางเข้านะครับ เนี่ยครับทุกคนก็จะมีจุดบริการขายน้ำอยู่ตลอดเลยนะครับผมดูแล้ววันนี้แฟนเมืองทองมาเยอะพอสมควรกันเลยทีเดียวนะครับนี่นะครับทุกคนอันนี้ก็จะเป็นทางเข้าช็อปอีกด้านหนึ่งนะครับของสนามธันเดอร์โดมสเตเดียม เนี่ยนะครับทุกคนตอนนี้ก็แฟนเมืองทองก็มากันเยอะพอสมควรนะครับ ตอนนี้บอลก็จะคิกออฟอีกประมาณสี่สิบห้านาทีนะครับตอนนี้หกโมงกว่านะครับทุกคน ก็เดี๋ยวผมก็จะไปนั่งตรงโซนโซน N นะครับที่จะอยู่ตรงด้านนู้นนะครับเดี๋ยวเราเดินไปนะครับผมนี่นะครับทุกคนอันนี้ก็จะเป็นรถนักเตะของสโมสรการท่าเรือ เอฟ ซี นะครับนี่ ก็เดี๋ยวจะเข้าตรงนี้นะครับเป็นประตูที่สี่นะครับโซน N นะครับผมก็ตอนนี้หกโมงครึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปชมบรรยากาศด้านในของสนามธันเดอร์โดมสเตเดียมนะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปชมกันเลยนะครับผม ครับ ขอบคุณครับ นี่นะครับทุกคนก็จะด้านในก็จะเป็นบรรยากาศของสนามธันเดอร์โดมสเตเดียมนะครับผม นักฟุตบอลของการท่าเรือ เอฟ ซี นะครับที่จะมาลงวอร์มทางด้านนี้นะครับ บรรยากาศตอนนี้แฟนบอลก็เริ่มจะทยอยเข้ามาในสนามธันเดอร์โดมสเตเดียมแฟนทีมเยือนการท่าเรือ เอฟ ซี นะครับตอนนี้ก็มากันเยอะนะครับจากที่ดูจากข้างนอกมาเต็มความจุแน่นอนนะครับผมเพราะว่าบัตรจองเอาตั้งแต่บ่ายสามโมงแล้วนะครับเปิดออนไลน์มาสักแป๊บหนึ่งครับก็หมดเลยคู่นี้สนุกแน่นอนนะครับคนแบบว่าแย่งชิงอันดับที่สามของตารางนะครับแฟนท่าเรือมากันเยอะพอสมควรเลยทีเดียวครับผมส่งเสียงดังแล้วก็ร้องเพลงก่อนที่ ฟุตบอลจะคิกออฟนะครับบรรยากาศตอนนี้ในสนามธันเดอร์โดมสเตเดียมรอนักฟุตบอลที่จะลงสนามนะครับผมน่าจะอีกประมาณ สิบห้า นาทีนะครับทุกคนวันนี้เป็นคู่บิ๊กแมตช์ที่แบบว่าใหญ่มากเลยนะครับผม แปด ปีนะที่แฟนบอลท่าเรือนะครับไม่ได้เข้ามาในสนามธันเดอร์โดมสเตเดียมนี่แบบว่าเสียงดังมากเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวผมก็จะไปนั่งตรงนู้นเพื่อจะอยู่ใกล้ๆชิดกับแฟนบอลการท่าเรือ เอฟ ซี ขอบอกไว้ก่อนนะครับผมผมก็เป็นแฟนของ บีจี ปทุม ยูไนเต็ดนะครับทุกคนวันนี้ก็มาเก็บบรรยากาศของสนามธันเดอร์โดมสเตเดียมนะครับเป็นคู่บิ๊กแมตช์ทั้งสองทีมนะครับแบบว่าอยากจะเก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับได้รับชมกันนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปนั่งตรงข้างๆกว่าทีมเยือนนะครับผมเพื่อเก็บบรรยากาศแฟนบอลทั้งสองทีมนี่นะครับทุกคนฟุตบอลก็จะเริ่มคิกออฟแล้วนะครับผม แฟนบอลท่าเรือเสียงดังมากเลยทีเดียวนะครับผม แฟนท่าเรือมาเต็มความจุกันเลยทีเดียวนะครับ บัตรซองเอาตั้งแต่บ่ายสามโมงเลยนะครับผม
A few moments later.
นี่นะครับทุกคนว่าว่าอย่างที่บอกว่าก็ซื้อตั๋วมาอยู่สองฝั่งนะครับครึ่งแรกก็ไปอยู่ฝั่งเมืองทองแล้วก็ครึ่งหลังมาฝั่งทีมเยือนนะครับเพื่อเก็บบรรยากาศให้ เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศของฝั่งทีมเยือนท่าเรือ เอฟ ซี นะครับ สุดสุดสุดจริงๆนะครับทุกคนตอนนี้แบบว่า ท่าเรือนะครับนำเมืองทองไปแล้วสองประตูต่อศูนย์ ขอบอกนะครับทุกคนว่าสนุกมากเลยนะครับฝั่งทีมเยือนท่าเรือ เอฟ ซี นะครับวันนี้ก็มาชนะเมืองทองสองประตูต่อหนึ่งนะครับทุกคนสุดยอดจริงๆครับกับบรรยากาศ